เพิ่นว่าใบกินหลายเด้อพี่น้อง พอดีพองาม มันจะได้ความสมดุล สวย ตื่นขึ้นมาบ่ทันล้างหน้าแปรงฟัน มาปอกขิงไว้ก่อนเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ สรรหามาฝากนะคะ พี่น้อง สรรหามาฝากจากชีวิตบ้านๆ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำสมุนไพรกินกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะกินแบบร้อนนะคะ เฮ็ดน้ำสมุนไพรกินกันปรับสมดุลร่างกายนะจ้าพี่น้อง สิบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้นะคะ ร่างกายเราสมดุลเราก็บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเนาะพี่น้อง วันนี้เราจะมาทำน้ำขิงพี่น้อง ต้มน้ำขิงใส่หัวกระชายนะคะ กินฮ้อนๆ วันนี้เราจะมากินร้อนๆนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราก็จะมาฝานเป็นแว่นแว่นแว่นจังซี่ล่ะพี่น้อง เป็นแผ่นๆนะจ๊ะ เวลาต้มมันสิได้น้ำออกดีๆนะคะ น้ำยาก็สิได้ออกดีๆนะคะ ต้มแบบบ้านๆ ทำแบบบ้านๆนะคะ อันนี้ก็คือหัวกระชาย เหง้ากระชาย เหง้ากระชายเพิ่นจะสิแข็งๆจักหน่อยนะคะ ใส่วิธีบุบบุบบุบเอาพี่น้อง <laughs> บุบ ใส่วิธีบุบเอาค่ะ บุบเสร็จแล้วเราก็มารวมกันต้มใส่หม้อเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมีรากกระชายผสมมาหน่อยนึง เหลือจากที่เรากินสดเที่ยวก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำสมุนไพรเราก็เดือดนะคะ ปุดๆเลยพี่น้อง หอม หอมอย่าบอกใคร ผู้ใดเคยต้มน้ำขิงน้ำกระชาย สิรู้ว่าหอมส่ำใดเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินแบบหวาน ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงได้เนาะจ้ะ สิแซ่บไปอีกแบบนึงนะคะ แต่วันนี้เราไม่ใส่นะคะ ต้มสัก 10-20 นาทีเนาะพี่น้อง น้ำสมุนไพรเราก็ต้มได้เวลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็นำมากรองนะคะ นำมากรองใส่กระชอน เพื่อจะได้เอาแต่น้ำ แยกเอาแต่น้ำนะคะ หอม ชื่นใจ คือเก่าล่ะพี่น้อง เราทำแบบบ้านๆเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง สมุนไพรอยู่ในหัวในสวนเฮานี่ล่ะจ้า เราได้มาแล้วนะคะ น้ำกระชายค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่เหยือกเก็บความร้อนไว้พี่น้องค่ะ เหยือกตัวนี้เก็บความร้อนได้เด้อพี่น้อง เก็บความเย็นก็ได้ ใส่ของร้อนก็เก็บความร้อนได้ หลายชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลายามมื้อเช้าก็สิ เพิ่นก็สิสามารถเก็บได้เป็นเครื่องมื้อพุ่นล่ะพี่น้อง จั่งเคยเก็บมาเนาะ ค่ะ ทำแค่นี้นะคะ วันละเหยือก กินในครัวเรือน แจกพี่แจกน้อง แจกพี่แจกน้อง ผู้ไปผู้มา อยากหิวก็กินนำกันเนาะค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือกากเพิ่น ตอนเพิ่นชิ้นของกระชายเนาะพี่น้อง เราก็สิเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าต้มอีกได้เป็นน้ำสองน้ำ เทื่อสองเทื่อพู้นล่ะพี่น้อง มากินน้ำกระชายพร้อมกับชมดอกไม้ต้นไม้อยู่ข้างบ้านนำกันพี่น้อง มา มา มาจ้า มา มา
สวัสดีค่ะ อย่างเป็นทางการนะคะพี่น้อง นี่เราก็ได้แล้วเด้อพี่น้อง ได้แล้วจ้า บัดนี้เราก็สิมากิน น้ำสมุนไพรบำรุงร่างกายของเรานะคะ เทเลยค่ะ อุ้ย เทอย่างบักแฮง บักเคียมเลยพี่น้อง เราก็สิกินใส่ของมักคือเก่าล่ะพี่น้อง น้ำผึ้งนะคะ นี่เราสิมีบักนาวนำ สี่พลังบวก บำรุงนะคะพี่น้อง ว้าว มา มาพี่น้องมากินนำกัน ก่อนไปทำงานนะคะ ขอสักแก้ว กินฮ้อนนี่ก็สิได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนี่พี่น้อง มันสิถืกกลิ่นหอม แค่กินก็เลียหนีแล้วพี่น้องเอ้ย ชื่นใจ ดีอีกแบบหนึ่ง ขออีกจักแก้ว <laughs> เพิ่นว่าบ่กินหลายเด้อพี่น้อง โอ้ กินมื้อละแก้วมื้อละหยังไป ปรับสมดุลนะคะ เพราะบ่ขาดบ่เหลือ เอาใส่อีกคือเก่า อย่าใส่หลาย มันสิเบิด <laughs> ขออีกแก้วหนึ่ง โล่งคอดีมากเลยพี่น้อง สดชื่น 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 เอ้ย สวย สดชื่น เติมความสดชื่นก่อนไปทำงาน ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง กินร้อนๆนะคะ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่นำเสนอให้พี่น้องไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้า มาทำน้ำสมุนไพรกินกันเด้อพี่น้อง สิได้แข็งแรง สุขภาพแข็งแรงสุคน สุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้กะอำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย